ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมอมีเกร็ดความรู้อยากให้ทุกท่านได้มาดูกันค่ะ คนไข้คนนี้เนี่ยเคยผ่าตัดคลอดมาแล้ว 3 ครั้งนะคะ เรามาดูกันว่าแผลผ่าคลอดที่ตรงบริเวณมดลูกมันเป็นยังไงกันบ้างค่ะ อันนี้ดูที่ตรงบริเวณมดลูกนะคะ โดยดูโดยรอบแล้วเนี่ยมดลูกถือว่าสวยดีไม่มีก้อน ตรงกลางตรงนี้คือเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะ ถามว่ารอยแผลผ่าคลอดมันจะเห็นได้ไหม ในบางท่านที่แผลผ่าคลอดติดสนิทดี ก็อาจจะอัลตราซาวด์มองไม่เห็นชัดนะคะ แต่เนื่องจากว่าคนไข้คนนี้เนี่ยเคยผ่ามาแล้วถึง 3 ครั้ง เรามาซูมเข้าไปตรงบริเวณนี้กันนะคะ ดูได้เลยว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยเราจะเห็นเป็นรอยแผลเป็นของการผ่าตัดคลอดนะคะ หลายๆ ครั้งก็จะทำให้มันมีรอยแผลเป็นแบบนี้ แต่ถามว่าแผลแบบนี้มีผลกระทบอะไรกับการใส่ตัวอ่อนไหม ไม่ได้มีผลกระทบอะไรนะคะลูกของเราตรงตำแหน่งนี้ที่จะเป็นตำแหน่งการวางตัวอ่อนเนี่ยยังหนาฟูอยู่นะคะ แล้วก็แผลผ่าคลอดตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีน้ำหรือว่ามีเลือดอะไรที่มันมาค้างอยู่ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ได้มีผลอะไรกับการวางตัวอ่อนของเราค่ะในกรณีที่ครั้งแรกเคยผ่าตัดคลอดไปแล้วนะคะ ต่อให้มาทำเป็น IUI การทำ ICSI ครั้งถัดไปก็จำเป็นที่จะต้องผ่าตัดคลอดนะคะ และก็ตลอดชีวิตการตั้งครรภ์ของผู้หญิง1คนเนี่ยแนะนำให้มีการผ่าตัดคลอดได้ไม่เกิน 3-4 ครั้งค่ะ